สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำแอปตัวหนึ่งนะครับ แอปที่ แต่งหน้า เป็นรูป คนจีนนะครับ เป็น หนังจีนเป็นภาพยนตร์จีนนะครับ ที่ กำลังฮอตกำลังฮิตกันอยู่ช่วงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปของประเทศจีนนะครับ ขั้นตอนแรกๆก็ ก็เราก็ไปโหลดแอปตามปกตินะครับ ก็เข้า Play Store นะครับ Play Store ตามปกติในโทรศัพท์ของ Android นะครับ Android เข้า Play Store แอปนี้ชื่อว่า AL Face นะครับ จะเป็น แอปภาษาจีนนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าดูนะ ไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวปั๊บ เดี๋ยวก่อน A L นะครับ F อ่านี่ครับ อ่า AL Face นะครับ คือตัวเนี้ย ตัวที่จะเป็น โลโก้ตัวหนังสือภาษาจีน แตะเข้าไปนะครับ <coughs> ตัวนี้เพื่อนที่ใช้โทรศัพท์ Android ก็ โหลดตามปกตินะครับ ก็โหลดกันตามปกติ แต่ตัวนี้คือผมโหลดมาในเครื่องแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปดูวิธี ทำ รูปเราให้เป็น คลิปหนังจีนสั้นๆ หรือเป็นภาพแต่งภาพจีนนะครับ แตะเข้าไปเปิดตัวแอปที่ที่โหลดมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมโหลดมาแล้ว ผมก็จะแตะเปิด เดี๋ยวผมมาเปิดตัวที่แอปเลยนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ เป็นเหมือน สัญลักษณ์หยินหยางสีเหลืองนะครับ เป็นตัวหนังสือ เอ แอล สี แถบสีแดงนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็จะเจอหน้าจอเป็นภาษาไม่แน่ใจว่าจีนหรือเกาหลีนะครับ นะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะดูดูตรงข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะมีว่า เราสามารถทำได้หลายแบบ โฟโต้ก็คือทำรูปภาพ รูปภาพจีนนะครับ ภาพกิฟต์แล้วก็ โมเมนต์ อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไป ในการแต่งภาพดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ ภาพจีนที่เราจะต้องการนะครับ โอเคนะครับ เราชอบภาพไหน ส่วนแถบข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น สามารถให้เราเลื่อนดูได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปที่การแต่งภาพก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปวิดีโอ ไปคลิกที่โฟโต้นะครับ นี่ครับก็จะมีหน้าตาภาพตัวอย่างให้เราดูเยอะแยะเลยนะครับ อ่า นี่ครับ คุณจะเป็นนางแบบแบบไหนนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ตรงนี้จะเป็นภาพ เดี๋ยวผมหาภาพผู้ชายนิดนึง อ่า นี่ฮะ ตรงนี้คุณจะสวยจะหล่อ ทันตาเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบการทำภาพ เป็นภาพนิ่งให้ดูสักภาพหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลื่อนก่อน เลื่อนหาผู้ชายก่อนนะครับ พอดีผมโหลด เป็นภาพตัวเองผู้ชายไว้นะครับ ถ้าสาวๆต้องการเป็นนางเอก หน้าตาดีๆสวยๆอย่างเงี้ยก็นะครับ ก็สามารถทำได้เดี๋ยวนะครับ ผมเลื่อนหาแป๊บหนึ่ง โอเค หน้านี้จะเป็นผู้ชายเยอะ ผมขอเป็น ทดสอบเป็นไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้แล้วกันนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แอปก็จะ รอนิดหนึ่งนะครับ ก็จะถามให้เราการสร้างภาพนะครับ create นะครับ ก็แตะเข้าไป อ่า นะครับ ตรงนี้ ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ รูปมันก็จะจำรูปเดิมเราที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลองสร้างดูใหม่ ว่าจะเอาเลือกรูปเดิมหรือเลือกรูปใหม่นะครับ แตะเข้าไป ปุ๊บ ตรงนี้มันจำหน้าเดิมผมนะครับ หน้าเดิมที่มีอยู่นี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะ ประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราประมวลผลแป๊บหนึ่ง ตรงข้างล่างมันจะมีบอกให้เราว่าให้จะให้เราเซฟหรือโพสนะครับ นั่นไงครับ หน้าตาแบบโผล่มาแล้วหล่อกว่าเดิมอีก <laughs> นะครับ ถ้าเราเซฟ เดี๋ยวหายไปไหนละนะครับ ถ้าเราเซฟ ตัวนี้ยังไม่เอาปิดไปก่อน ถ้าเราเซฟเราก็แตะแตะปุ่มเซฟตรงนี้ก็จะเซฟเข้าในเครื่องโทรศัพท์เรานะครับ เซฟก็เครื่องโทรศัพท์เราได้เลย ถ้าเราจะโพสเราก็แตะปุ่มโพสนะครับเดี๋ยวผมขอเซฟแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะมีเป็นแถบวิ่งสี เหลืองๆนะครับ ก็กำลังเซฟอยู่นะครับ ต้องรอให้มันเต็มนะครับ ตรงนี้คือเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูรูปที่เราเซฟ นะครับ ซึ่งเราก็ไปสามารถโพสต์ใน Facebook ใน ไอ จี นะครับ Instagram ต่างๆได้นะครับ เข้าไปดูภาพที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะครับ ที่ที่เราเรา โหลดไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ครับก็จะอยู่ตรงนี้เราก็สามารถ ที่จะเอาไปใช้งานหรืออะไรได้นะครับ ไปโพสต์หลายๆที่ได้นะครับ นี่คือวิธีขั้นตอนการทำนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำคลิปวีดีโอนะครับ คลิปวีดีโอ ตัวนี้เราเรียบร้อยแล้วเราก็ back กลับไปนะครับ ก็ back คืนกลับไป ไปสู่หน้าจอเดิม เมื่อกี้เราตกแต่งภาพนะครับ ตรงนี้เราลองทำคลิปวิดีโอดูนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะมีกิฟต์มีมีหลาย ๆ แบบนะครับ เพื่อนก็สามารถเลือกดูได้ ตอนนี้เดี๋ยวทำวิดีโอสั้น ๆ ให้ดูนะครับ อ่านี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเป็นคลิปสั้น ๆ นะครับ สามารถคลิกดูได้ตลอดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอสั้น ๆ ให้ดู โดยใช้รูปเดิมนะครับ โดยโดยใช้รูปหน้าตาเดิมเราไว้ อืม เอาคลิปนี้แล้วกันพี่โจ โจชิงสือนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตามปกติ รอระบบโหลดนิดหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่ง ปุ่มข้างล่างนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกว่า ไอ้หน้าที่เรารูปถ่ายเราอะเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ตอนนี้ผมเป็นผู้ชายแล้วกันนะครับ พอดีก็เลือกรูปในโทรศัพท์ที่เราถ่ายทิ้งไว้นะครับ นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของตัวตัวของต้นฉบับของหนังนะครับเดี๋ยวผมแตะที่เป็นรูปภาพ ผู้ชายนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าคาเมล่าหรืออัลบั้มนะครับ คาเมล่าก็คือเหมือนว่าถ่ายถ่ายรูปสดๆ ตอนนี้ใส่ได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ถ่าย ผมขอใช้รูปในอัลบั้มแล้วกันนะครับ แตะไปที่อัลบั้ม ครับ ใช้รูปนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกโอเค ระบบก็จะสแกนใบหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็หน้าตาเราก็จะไปโผล่ที่ ประเทศจีนนะครับ เป็นดาราจีน ไปโดยอัตโนมัตินะครับ รอระบบสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ถ้าขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวตรงนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ create เลยครับ สร้าง ภาพเลย แล้วก็ คลิกสร้างอีกรอบหนึ่งนะครับ รอให้ระบบมาทำงานนะครับ แถบข้างล่างสีเหลืองวิ่งอยู่นะครับ Waiting in line นะครับ ก็คือกำลังประมวลผลประมวลภาพอยู่ รออีกประมาณสักนิดนึง ก็เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โจชิงสือ หน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้ก็มันก็ให้เราเลือกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเซฟ จะเซฟในเครื่องหรือว่าจะโพสต์เลยก็ได้นะครับ ผมก็เลือกเซฟตามปกตินะครับ รอระบบประมวลผลแป๊บหนึ่ง นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ภาพอของเราเองนะครับ เป็นนายแบบนางแบบของ จีนเกาหลีนะครับ ซึ่งในแอปนี้ก็จะมีทั้ง หน้าจีนเกาหลีนะครับ ของฝรั่งทางตะวันตกก็มีนะครับ ลองลองเข้าไปดูเพราะมันจะมี ตัวอย่างหนังหรือตัวอย่างภาพเยอะแยะมากมายนะครับ กำลังเซฟอยู่นะครับ ถ้าเป็นวิดีโอก็จะเซฟนานนิดนึง ใช้เวลานานกว่าการเซฟภาพถ่ายนิดหนึ่งนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ บางทีระบบโทรศัพท์แต่ละเครื่อง ช้าเร็วไม่ไม่ไม่เท่ากันนะครับ การประมวลผล อยู่ที่ตัวเน็ตด้วยนะครับ เน็ตแรงหรือไม่แรงนะครับ โอเคนะครับ ถ้าขึ้นลักษณะสีเหลืองเสร็จแล้วแล้วขึ้นเครื่องหมายถูกคำว่าเซฟตัวนี้ก็ถือว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ในเครื่องของเราแล้ว เราก็เข้าไปดูนะครับ ปุ่ม Other เมื่อกี้ก็คือสามารถที่จะหลังจากเซฟเราก็สามารถแชร์ไปในข้อความนะครับ Bluetooth Facebook ไลน์ นะครับ หรือส่งส่งได้หลาย ๆ อย่างครับ ไอ จี TikTok Twitter นะครับ ได้หมด นะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองใช้งานได้ดูนะครับ ตรงนี้กลับไปดูวิดีโอที่เราเซฟไว้ในเครื่องนะครับ คลิปวิดีโอที่เราเซฟไว้ในเครื่องเมื่อกี้นะครับ อันนี้รูปภาพนะครับ มันก็จะมาอยู่ในอัลบั้มโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นอัลบั้มภาษาจีนตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ในนี้ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ แค่นี้เราก็ได้ คลิปที่เราเป็นพระเอกเองนะครับ ใน คลิปสั้นๆของ หนังเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ช่วงนี้ work from home นะครับ ก็หลังจาก เรียนออนไลน์เครียดหรือว่า ทำอะไรเครียดๆก็ ลองรีแลกซ์ลองใช้ตัวนี้